เขาพาประเทศไทยรัตนสรวิทย์โล สวัสดีครับและนี่คือ NR ท้าโป กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับในยามที่บอลไม่มีเตะแบบนี้ผมจำเป็นต้องระเบิดศึกใหญ่เพื่อความสุขของแฟนๆไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลแฟนฟีฟ่าออนไลน์แฟน NR ตอนแรกเนี่ยนะครับรายการนี้มันจะเดือดกว่านี้แต่ว่าช่วงนี้ครับเนื่องจากว่าทุกคนควรอยู่กับบ้านผมก็เลยจะใช้การท้าจากนี่ถึงบ้านนักแข่ง NR ท้า PRO คือรายการที่เรา NR Sport Radio หรือกระผมเทพนิกสุดยอดอภิมหาบุรุษไม่เบาหวานก็ความดันเป็นคนที่ก้าวร้าวก้าวไปตรงไหนร้าวตรงนั้นจะตามไปท้าโปรเพลเยอร์โดยหลักๆเนี่ยอันที่จริงก่อนหน้านี้มันกำลังจะมีการแข่งขันรายการชื่อ TCC ครับ Thailand Champion Cup นะเป็นรายการคัดตัวแทนแข่งระดับโลกเลยแต่ว่ารายการถูกเบรกไปด้วยสถานการณ์โควิดในตอนนี้ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยมันจะเก่งสักแค่ไหนว่าไอ้พวกที่เข้ารอบเนี่ยทีมไทยเนี่ยมีในไทยทั้งหมดเนี่ยมี 12 ทีมแต่ถ้าแบ่งเป็นคลับหรือว่าสโมสรเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 7 สโมสรด้วยกันที่เข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายผมจะไปท้าสโมสรละคนเลยใครแน่ที่สุดมาแข่งกับผมคนแพ้โดนลงโทษที่สำคัญรายการนี้เนี่ยคุณจะต้องได้ความรู้เดี๋ยวผมจะให้โปรเพลเยอร์มาสอนเทคนิคนู่นนี่นั่นด้วยเรียกได้ว่าท้าแล้วใช้มันให้คุ้มบทลงโทษจะเป็นอะไรรอดูเดี๋ยวต้องรอท้ากันก่อนนะครับว่ากันเขาเรียกไงว่ากันคลิปต่อคลิปเลยใครอยากท้าอะไรมาจำเอาไว้ถ้าไม่เก่งอย่ามาเบ่งกับ NR ถ้าไม่ใช่ในห้องน้ำมาเบ่งได้ถุยคนแรกที่ผมจะท้าเป็นใครไปดูกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณหน้าจังเลยมึงเนี่ย
คุ้นมากๆเลยไหม
<laughs> ยินดีต้อนรับคุณเจมส์สลิกจากทีม NR เป็น NR New Gen ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับพี่
NR เนี่ยมีทีมเข้ารอบ TCC มากกว่า 1 ทีมมีกี่ทีมที่เข้ารอบ 12 ทีมสุดท้าย
มี2ทีมครับ ก็เป็นทีม NR ทีมหลักนะครับ ทีมกัปตันเบนซย่านะครับ ก็ทีมเจฟนะฮะ
อ๋อ
New Gen New Gen
New Gen นี่คือมีใครบ้างมายังไง
อีก2คนส่ง ranking มาแล้วดู rank ค่อนข้างที่จะโอเคครับ แล้วมันค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดเร็ว เจมก็เลยคิดว่า อ่ะ โอเควะ เราจิ้ม2คนนี้ก่อน ก็จะเป็นMTD แก๊งยูโทเปียครับ แล้วก็พี่ใหม่ O1KT
ซึ่งวันนี้เนี่ย NR ตัดสินใจแล้วก็บอกคุณผู้ชมเลยด้วยกันว่าให้นักแข่งเขาคุยกันแล้วก็ตัดสินใจว่าตัวแทนจะเป็นเจมส์สลิกเพราะว่าเป็น เป็นเขาเรียกว่าขั้นกลางด้วยระหว่างเขาเรียกว่าไงอยู่กับทีมหลักมาในซุปเปอร์ลีกแล้วก็มาเป็นกัปตันทีมใหม่เป็นตัวเชื่อม
ใช่ครับ
คุณเจมส์สลิกครับ
ครับผม
คุณชื่อรายการของผมคือ NR ท้า PRO ผมจะต้องทำการตบนักแข่งโชว์ในรายการ
จัดไปพี่ไม่มีปัญหา
เอางี้ดีกว่าแมนๆเลยแพ้โดนลงโทษเอาไหม
ครับ ได้เลยครับพี่
วันนี้เนี่ยบทลงโทษผมสืบทราบมาว่าคุณก็อัตคัดพอสมควรในการเสริมทัพในฟีฟ่า
ใช่ครับ
ช่วงนี้กำลังช็อตเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ฉะนั้นเกมนี้ใครแพ้เราจะเลือกตัวบวก 8 ในทีมไม่ต้องเป็นตัวหลักก็ได้อันนี้ใจดีหรือว่าจะไปซื้อจะอะไรก็ได้แต่ต้องเอาตัวบวก 8 มาขึ้นบวก 9 โชว์
จัดไปพี่ไม่มีปัญหาครับผม
เอ้ยดูมึงมั่นใจ โอเค เนื่องจากว่ารายการนี้เราอยากจะให้อะไรคุณผู้ชมด้วยนะครับก็จะรบกวนเจมส์สลิกเนี่ยช่วยสอนเทคนิคอะไรที่แบบเป็นทีเด็ดของเราหน่อยได้ไหมให้คนดูไปทำตาม
ครับ ได้เลยครับก็สำหรับเทคนิคง่ายๆของเกมคือเทคนิคการยิงไกลนะ
เอางี้เดี๋ยวเจมส์ช่วยสอนยิงไกลแล้วเดี๋ยวสอนพี่ด้วยพี่จะได้ลองทำตาม
ได้เลยครับ
ระยะไหนถึงจะเรียกว่ายิงไกล
ระยะประมาณสัก 25-30 หลาใช่ไหมพี่ประมาณ
คือตรงไหนคือตรงที่อยู่ตรงนี้ป่ะ
สักใช่ใช่สักประมาณตรงเนี้ยเนี่ย
หน้ากรอบเขตโทษ
ใช่ครับส่วนใหญ่อ่ะจะไม่รู้กันว่าตรงเนี้ยมันเป็นเอาง่ายๆอ่ะภาษาเกมมุมบั๊กครับพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับ
ยิงได้เหรอตรงนั้นอ่ะ
ยิงได้ครับพี่โอกาสการเข้าเนี่ยก็50-50ด้วยอยู่ที่นักเตะว่ามีค่าพลังยิงไกลเยอะหรือเปล่านะ
เนี่ย ขอลองแบบเหลี่ยมที่แบบทีเด็ดเลย หุ้ย
เหลี่ยมนี้คือค่อนข้างที่จะชัวร์มากๆครับพี่ยิ่งเป็นเควินเดอะบอยด้วยนะครับ
มันชัวร์ขนาดนั้นเลยเหรอ
คิดว่าโอกาสเข้าเนี่ยประมาณเจมให้ 90%เลยครับพี่
กดยังไงการยิงไกลของเจมส์สลิก
ส่วนใหญ่เนี่ยบางคนจะกดแค่สี่เหลี่ยมแต่สำหรับเจมมี trick ที่รู้สึกว่าถ้ากดอะบอลมันจะพุ่งแล้วรู้สึกมันจะฮุกนิดนึงคือเจมกดสี่เหลี่ยมแรงเนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็เจมจะกด L2 ด้วยครับผม
มันคือปุ่มควบคุม speed หรือทักษะ
ในส่วนตัวเจมอะเจมไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนเจมหรือเปล่าแต่พอเจมลองกดเนี่ยเจมรู้สึกว่ามันยิงค่อนข้างที่จะโอเคกว่ายิงสี่เหลี่ยมธรรมดาครับ
หลักๆก็คือมันแล้วแต่คนเนี่ยจะ setting ยังไงแต่มันคือปุ่มควบคุม speed ที่ส่วนมากคนจะเอาไว้กันที่ LT หรือ L2
ใช่ครับผม
ยิงกดปุ่มนั้นค้างแล้วยิง 100% ของหลอดยิงกี่เปอร์เซ็นต์
เจมให้สักประมาณถ้าตามระยะเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณสัก75-80ฮะ
ไหนโชว์อีกสักหนึ่งทีสิ
ได้ครับ
เฮีย
มันต้องเป็นนักเตะที่รู้สึกว่าค่ายิงไกลเนี่ยพลังรวมรู้สึกว่าจะ100อัพนะครับพี่บอลมันจะพุ่งพุ่งดีกว่า
โอเคคุณครูไปแล้วได้เวลานักเรียนทำตามต้องเท้าข้างถนัดเนาะ
ใช่ครับพี่ไอ้มุมนี้เลยโค้งๆนี่
ปึ๊บ
ถือว่าได้เสียว
เอาแล้วครับนักเรียนจะทำตามคุณครู
อื้อหือ
โอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอวะทิศทางต้องกดไหมครับเวลายิง
ทิศทางต้องกด เรียกว่าอย่างไงหักแอนะล็อกตามมุมที่เราอยากจะยิงพี่
สับ เฮ้ยเหลี่ยมนี้
มุมนี้
เหลี่ยมนี้
ใช่เลยครับโอ้โห
โอ้ย มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ
ใช่ครับ
แต่ยังว่าครับแข่งจริงนักแข่งเขาก็ไม่ปล่อยให้ยิงกันง่ายๆหรอกแต่แบบเฮ้ยและนี่ก็คือเทคนิคการยิงไกลจากเจมส์สลิกนะฮะ
ครับ
ขอบคุณเจมส์สลิกสำหรับข้อมูลอันล้ำค่าข้อมูลนี้เทคนิคนี้นะฮะ
ยินดีมากๆครับ
แต่มันไม่จบเพียงเท่านี้ครับคุณเจมส์สลิกคุณขึ้นชื่อว่าเป็น pro player คุณจะมาแข่งกับผมเนี่ยคุณต้องมีการต่อให้กับผมโอเคไหมครับ
ได้ครับ ได้เลยครับผม
หลักๆเลยครับในเมื่อคุณเก่งลูกยิงไกลคุณจะต้องต่อให้ผม2หัวข้อหลักๆ1เลยคือถ้าเกิดนิก NR ยิงไกลหรือยิงจากนอกกรอบเขตโทษใส่เจมส์สลิกได้ประตูนั้นจะคูณ 2และ2ครับถ้าคุณเจมส์สลิกยิงไกลเข้าจะนับแค่ครึ่งเดียว
ได้เลยครับผม เท่ากับเป็นครึ่งลูกใช่ไหมพี่
2ลูกเท่ากับ 1 ประตูใช่โอเคไหมรับคำท้าไหม
เท่ากับหนึ่งโอเคครับ รับครับผม
เอาเลยครับถ้างั้นไปดูกันเลย โอเคเกมเริ่มครับกฎพิเศษมาดูกันว่าจะเป็นยังไง อะไร
จาน
อะไร
เรียบร้อยไอ้ ถือว่าได้เสียว
เอาคูณ2ก่อนกูเอาคูณไอ้ไม่เอาดีกว่าอย่างนี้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 
ไอ้
เฮ้ย
โอเค ยูเซบิโอ
ยิงได้ไงวะอะไรสิเฮ้ย
ต้องสองแล้วลุดกุลิตครับผม
อ่อยให้หน่อยเดี๋ยววะ
เมื่อกี้เจมใช้คีย์บอร์ดเล่นนะเนี่ยพี่
กูใช้ลิ้นเล่นเมื่อกี้ อ่ะเด้เอามึงไม่น่าสอนกูเลยฉันแหละโอ้โหย
เฉลียบเฉลียบ
นี่ อย่ามาสอน
ไม่เอา
อันนั้นไอ้
โอ้โห นี่ไงมาแล้ว ขอเทสหน่อยโอ้
เฮ้ยเกินไปเกิน
โห
เฮ้ยคุณมีกี่สูตรวะเนี่ย
อุ้ย อยู่เสคงโค
โอ้ยโอ้ยยิงไกลด้วยแล้วผิดหลักสูตรด้วยไปกดผม 2-2 นะเว้ยคูณ2นะเว้ยเฮ้ย
โอ้สองเท่าเลยครับเนี่ย
โอ้ย อู้กดผิดด้วยนะแต่ว่าเพราะอาจจะเป็นเพราะเป็นยูเซบิโอเฮ้ยแต่ถือว่าผมยิงไกลนะแม้ว่าจะกดผิดปุ่มก็ตาม
ไม่มีปัญหาครับเท่ากับ2-2ใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับผ
โอ้โห
ม
อันนี้ลูกสูตรอีกหนึ่งลูกครับพี่
ไหนไหนไหน ไหนอย่ามาหลอกไม่ดูหรอกบง
นี่ไง ลูกสูตรอีกหนึ่งลูกครับผม
นี่เท่ากับเป็น 3-2 นะในเกมขึ้น
จะ
3-1 แต่นำลูกเดียวนะนี่กูยิงไกลเข้าอีกลูกหนึ่งพลิกชนะเลยเนี่ยไปแล้วครับสุดยอดแบ็คขวาของโลกนี้ แล้วกอเลสกาปั่นแล้วโอ้
ปั๊บโอ้
ยซับซับซับ ตีเสมอตีเสมอ
โอ้
3-3 Show me how to live how to live how to live เฮ้ยยิงไกลมันจะยิงไกลเฮ้ยตามก่อนเฮ้ยมันจะยิงไกลไอ้เหี้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันยิงโอ้โห
โอ้ โหโค้งของเดอะบอยเสมอครับพี่
Golden Goal ป่ะ
ได้ครับ
Golden Goal แต่เจมส์ลิกห้ามยิงไกล
ได้ครับพี่รับคำท้าครับผม
โอ้โหมา Golden Goal มาเจอหลาดกัปตันให้มา CR7 แล้วโดนประกบยังไงคืนก่อนกอเลซ่าวิเอล่าเจอหลาดอีกทีเจอหลาดวนอยู่ให้เอ็มบับเป๊ะเป๊ะยังคืนก่อนมาวิเอล่าเจอหลาดอีกแล้วเจอหลาดข้างบนเติมแล้วโอ้ย แล้วกุดบุกทั้งทีมเลย
ไปแล้ว
โรบัตสัน
ไปแล้ว
โรบัตสันโรบัตจ้า
อ้าว
แป๊บโดยิงเลยยิงแล้วโอ้ย
เฮ้ยโอ้ ย
จะส่งมุกอย่างนี้ถ้าส่งมุกอย่างนี้เจอหลัดกับลูกบอลของเขาโอ้
อ้าว
จับจอบุกเรียบ
อ้า ว
NR เชือดโป จบไหมครับ
ยอมแล้วครับ
คุณเจมส์สลิกคุณโดนลงโทษนะฮะ
บวก8ในทีมนี่สั่นดิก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 เลยใช่
เอ๊ะจะเป็นอะไรไหมถ้าเกิดผมจะขอเป็นคนแบบว่ารับบวก8มาทำหน้าที่ตรงนี้ให้
ไม่มีปัญหาครับผม
แต่หลักๆเลยครับเจมส์สลิกสักนิดนึงนะครับผมฝากอะไรถึงแฟนๆที่เชียร์ NR รวมถึงการแข่งขัน TCC ที่ตอนนี้ยังเลื่อนอยู่แต่เดี๋ยวถ้ากลับมาแข่งเนี่ยเขาเรียกว่าไงเรียกพลังแฟนๆไว้สักหน่อย
ก็อยากขอแรงใจแรงเชียร์นะครับพี่น้องชาวรัชดานะครับผมนะครับเชียร์พวกเรานะครับ NR ทั้ง2ทีมเลยนะทั้ง NR Sport Team นะครับแล้วก็ NR New Generation นะครับยังไงก็
<laughs> อะไรนะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
New Generation <laughs> อย่าลืมตามเชียร์ทีมของเจมส์สลิกกันด้วยนะครับ ทั้ง 2 ทีมนะ 6 คนหลังจากนี้ครับ ไม่ว่าคุณเป็นใครก็ตามระวังตัวให้ดี ผมพร้อมโกงทุกรูปแบบเพื่อเอาชนะพวกคุณ <laughs> อ่ะแต่เดี๋ยวเราต้องมาบทลงโทษกันก่อน เอาละครับมาถึงช่วงบทลงโทษครับ ตอนนี้ผมอยู่ในหน้าจอของ ID เจมส์แล้ว โดยตัวบวก 8 บทลงโทษคือบวก 8 คือบวก 9 บวก 8 ที่เจมส์จะให้ตีก็คือแจ็คลอตเวล GR
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะให้บวกคนไหน
คารินิตครับผม
โอ้ยอะไรอ่ะไกลไม่ถึงเลย
ถือว่าโอเคอยู่นะพี่คารินิตถ้าได้บวก9นี้แจ่มมากเลยนะเนี่ย
ถ้าพี่แพ้เนี่ย พี่จะเอาวิเอล่า NHD บวก 8 ขึ้นบวก 9 แต่พี่ยังไม่มี NHD พี่ยังไม่มีบวก 8 แค่นั้นโอ้ใช้สบายเลยตัวหลักไม่กี่ล้านก็เต็ม 5 หลอดแล้วมีเทคนิคอะไรในการตีบวกไหมว่าเลือกนักเตะต้องซ้ำกันไหมหรืออะไรไม่ต้องเลย
ส่วนใหญ่ถ้าเจมตีบวกเนี่ยเจมจะเลือกนักเตะที่มันแบบดูมีออร่ามีชื่อเสียงอะพี่
ซาเน่เป็นไงซาเน่
ซาเน่โอ้โหซาเน่นี่ลูกรักเลยใช้ได้ฮะมีโอกาสติดอยู่
โอเคซาเน่แล้วตัวเดียวเต็มเลย
ได้ครับใบเดียว
มาครับเรามาลุ้นกันกับการบวก 9 คาลินิชคนนี้เอาอย่างเจม
พร้อมครับ
บทลงโทษเจมนับถอยหลังให้พี่
ได้ครับ
นับเลย
199
เอาดีๆเจมลอง นับมา
อะไรนะ 3 2 1ไปครับ
แตกแล้วเรียบร้อยเหลือบวก6โอเคขอบคุณเจมส์สลิกมากนะฮะ
ฮะ
<laughs> คุณอย่าแพ้ผมโอเควันนี้ขอบคุณเจมส์สลิกและทีม NR Sport มากนะครับผมก็อีก5คนนะฝากชามเชียร์พวกเขาใน TCC ด้วยนะครับไม่ต้องตกใจนะนี่เราจะพูดทุกทีมนะแม่พอเป็นอันแรกกลัวจริงๆไม่เป็นไรหรอกเชียร์กันเถอะครับไอทีมนี้ไม่ได้แชมป์หรอกดูทรงแล้วและนี่คือ EP แรกครับของ NR ท้า PRO ตอนต่อไป EP ต่อไป Pro Player คนไหนจะโดนผมท้ารอติดตามให้ดีครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดูใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่สำคัญที่สุดครับคุณผู้ชมด้วยความเป็นห่วงเลยช่วงนี้ดูแลตัวเองดีๆนะครับผมก็อยู่บ้านนะรับชมรายการดีๆจากพวกเราก็ได้เราจะหาอะไรสนุกๆมาให้ดูกันแก้เหงานะครับรวมไปถึงป้องกันเนาะใช้เจลปิดแมสนะครับก็ด้วยความปรารถนาดีของพวกเรานะครับวันนี้ผมกับเจมส์สลิกขออนุญาตลาไปก่อนเจมส์ bye bye คนดูเร็ว
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันครับ NR ท้า PRO